เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ หลังจากเจ้า Sylveon ได้โดน nerf ไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับยังเหลืออีกสายหนึ่งที่ผมยังไม่ได้เล่นนะ ซึ่งสายนี้ก็จะเป็นการอัพสกิลพวกนี้เลยนะครับเลเวล4ผมก็จะอัพเป็นลูกไฟอันนี้นะครับ Mystical Fire นะ ซึ่งสายนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เล่นนะครับ หลังจากมันโดน nerf แล้วนะ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งผมก็จะเอาเป็น Calm Mind ตัวนี้ละกันนะครับ คือสกิลเนี่ยมันทำให้เราวิ่งเร็วเพิ่ม SP ATK SP Defense ให้เรานะครับ แล้วก็เมื่อเราอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งมันจะยังป้องกันสกิลของศัตรูได้ด้วยนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยสกิลนี้นะครับ ป้องกันเอาตัวรอดหรือว่าไล่ฆ่าได้นะครับ ส่วน Held Item นะครับผมจะจัดเป็นเซตลด cooldown เลยนะครับ เรามาลองกันดูดีกว่าว่าเซตนี้มันจะ work หรือเปล่านะ ผมจะใช้เป็น Shell Bell ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอเทมตัวนี้มันก็จะมีลด cooldown 3%แล้วก็บวก SP ATK ให้กับเรา 16 หน่วยนะ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Wiscasset นะครับ ตัวนี้จะขาดไม่ได้เลยสำหรับ pokemon สาย SP ATK นะครับ ถัดมาก็เป็น Energy Amplifier นะครับ อันนี้ก็จะลด cooldown ให้เราอีก 4.5%แล้วก็ลด cooldown Unite Move หรือว่า Ultimate ของเราเนี่ย 6%เลยนะ จัดว่าเยอะอยู่นะครับชุดนี้นะ ผมคิดว่าเซตนี้เนี่ยมันต้องใช้สกิลได้แบบรัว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 แน่นอนนะครับ แต่ข้อเสียก็คือตัวมันบางอ่ะ มันจะไล่ kill หรือว่าทำแต้มได้มากสักแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคนเห็นผมตอนนี้ไหม ตัวเทรนเนอร์ของผมเนี่ยมันเป็นสีฟ้าครับผม สุดยอดไหมสีฟ้า โอ้โห มันไม่เข้ากับชุดเลยนะ แต่ว่าเพิ่งได้มาก็จัดไปดีครับ ใส่ไปแบบหล่อๆแบบสาวกรี๊ด โอเค Sylveon Sylveon มา สรุปแล้วมันคืออะไรเนี่ย ตัวกวางหรือว่ากระต่ายครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็จัดไปดีครับ ไอเทมก็เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับ ส่วน Battle Item ก็จะเอาวันนี้ครับ เอาเผื่อไว้เวลาเราเกิดถูกไล่ฆ่าแล้วก็สกิลเรา cooldown อย่างครับ สามารถใช้หนีจากวงไฟได้นะครับผม จัดไปดีครับ ไปเลนไหนดีครับ เลนบนดีกว่านะ ไม่มีใครเลือกเลนกันเลยเหรอทำไมเขาไม่เลือกเลนกันนะว่าจะไปเลนไหนอะมากับพี่กบอีกแล้วนะครับผมเฮ้ยเกมนี้มันไม่เจอนั่นว่ะเวโนซอร์นะครับ แต่ทีมฝ่ายตรงข้ามผมว่าน่าจะมีนะ มันเป็นตัวที่ OP อยู่นะครับตอนนี้นะครับ นั่นไงมาอีกแล้วครับผมเวโนซอร์คือมันสกิลที่แบบพายุหมุนๆทอร์นาโดของมันน่ะทำให้ตัวมันวิ่งเร็วแล้วก็โจมตีเร็วนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แล้วมันค่อนข้างเจี้ยถึกด้วยสิมันเป็นสาย SP ATK อะไรไม่รู้นะครับ โอ้โหแล้วเกมนี้เจอ Sylveon เหมือนกันด้วยเหรอ นะครับ ต้องลองกันหน่อยแล้วนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปมาวัดกันที่แต้มพวก ยิงดาวใส่ไปดิ ยิงดาวใส่ไปดิ กบน้อยกบน้อย จัดไปดิครับ มาตรงนี้มาตรงนี้ กุ้ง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 หอยปูปลา โอเค ได้กุ้งมาแล้วครับ เหมือนเราฟาร์มเร็วอยู่นะ สวัสดีเจ้าลิงน้อยจ๋า จี เอาอะครับ เอาอะครับ โอ้ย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  โอ้ย อ้าว สวยนะครับเนี่ยสวยนะครับเนี่ยสโลไปดิ ยิงดาวใส่มัน โอ้โห ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยจัดมันดิจัดมันดิ เพื่อนเรามาแล้วพวก โอ้ โอ้ โอ้โห เพื่อนมันตลบหลังแล้ว เพื่อนเราไปไหนเนี่ย เพื่อนเราไปไหนเนี่ย เฮ้ย ทำไมทำกับเราอย่างนี้ ได้ครับ เอาพึ่งงานก่อนดิพึ่งงานหน่อยดิ ไม่ให้อ่ะเราไม่ให้พึ่งอ่ะ จัดไปดิครับ หนืดไปดิครับ ตายนะเนี่ยตายนะเนี่ย ตายนะเนี่ย ตายนะเนี่ย จัดไปดิครับ มันเล่นผมไงเมื่อกี้ มันไม่รู้ซะแล้วว่ามันเล่นกับใครนะครับ ดังอีกสักทีหนึ่ง มาดิ มาดิ มาฟาร์มก่อนครับ เสียเวลา ไปโจมตีเขาเลือดมันก็ไปเติมได้นะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญของการฟาร์มนะครับ โอ้ข้างล่างเดือดนะฮะข้างล่างเดือดครับ เหมือนว่าเราต้องไปช่วยหรือเปล่าครับ จัดไปดิครับ ข้างล่างก็เอาอยู่อยู่นะ เก็บเลเวลสบายครับ นะครับ เก็บเลเวลสบาย โอ้มาอีกแล้วอ่ะ มาอีกแล้วอ่ะ อ้าว เอายังไงฮะเนี่ยยังไงฮะเนี่ย มาดิครับ คือมันมีเกราะอยู่นะ ตายดิครับตายนะฮะ อ่ะ มันจะกันป้อมเหรอจะกันป้อมเหรอ มาจัดมันดิ จัดมาดิหมดมุกแล้วอ่ะ มันหมดมุกแล้ว ตายนะโอเคสวยครับ เฮ้ยไม่ได้เราเหรอแต้ม แต้มไม่ได้เราอ่ะพวก มา เอาโลตอมก่อนเดี๋ยวผมไปเอาเลือดแป๊บนึงครับ เฮ้ยเลือดไปไหนหมดอ่ะ โอ้โหเลือดหมดอ่ะ โอเคได้โลตอมแล้วครับพึ่งมาพึ่งมาจัดพึ่งก่อน แล้วข้างล่างเดือดอยู่อ่ะ ข้างล่างเดือดอยู่อ่ะ เหมือนว่าเราไปข้างล่างดีกว่าไหม ข้างล่างเดือดอยู่ครับเอาตัวกบไว้ข้างบนตัวเดียวก็พอนะ1 ต่อ 1ไปนะครับกบของเราโหดอยู่นะ จะได้โลตอมไปแล้วด้วยนะครับ โอ้โหมันมา ดังป้อมอีกแล้วเหรอ อ้าว ยังไงครับเนี่ย Sylveon ของเขา โอ้โห ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ยเอาไป เอามัน เอามัน ตายนะครับตายนะครับถอยก่อนนี่ครับ อยู่ทำไมนะครับ จังหวะนี้ครับผม ดังป้อมก่อนดีกว่า บึ้มเรียบร้อยครับผม ไปกับฐานต่อครับ เฮ้ยมันมาใกล้แล้วเหรอ มันมาตรงนี้เลยเหรอ เวโนซอร์มันเนี่ย อ้าว มาอย่างนี้ก็สวยดีครับ ดูดิดู skill มันดิ อย่างถึกอะ มาเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน โอ้โหไม่ตาย มา จัดต่อครับ เอาตัวพึ่งกันต่อนะฮะ มาฟาร์มไม่หมดครับ โลตอมเกิดแล้วอ่ะพวก เฮ้ยข้างล่างพวก มาตรงนี้พวกมาเร็วมาเร็ว โจมตีมัน เอาเร็วเร็วเร็ว เรียบร้อยครับ ข้างล่างก็มีตัวเต่าใช่ไหม เฮ้ยทีมฝั่งตรงข้ามน่าจะเอาเต่านะครับ เรามาช่วยแล้วพวก เอามานี้ดิ มานี้ดิ ตายดิ เขาได้เต่าเรียบร้อยนะครับ ช่างมันฮะปล่อยเข้าไป เราใส่ลด cooldown ไง โอ้โหมันมาข้างบนอีกแล้วอ่ะ อ้าวมันโจมตีอะไรครับอ้าวมันโจมตีอะไรครับ
Nope.
ไอตัวนี้นี่มันต้องเอาให้หนัก มันต้องเอาให้หนักว่ะ คือมันมาดังป้อมเราตลอดเลยอะนะครับ เพื่อนมานี่ดิ จะไปสู้อะไรมากมายมากความมาเนี่ย อ้าว ไปไหนครับ skill ไปไหนครับตายนะครับ ตายนะครับจังหวะนี้บอกเลย มาเวโนซอร์เวโนซอร์มาดิมาดิครับ
Finish him.
มาดิครับเรียบร้อยอะครับ ไปแล้วครับดังป้อมก่อน ทันปะเนี่ย ทันปะเนี่ย โอเคสวยงามครับผมไปถอยกลับก่อน ถอยกลับก่อน มาดิทันหรือเปล่าล่ะ เอาง่ายๆดีกว่าทันหรือเปล่าอ่ะ ทันหรือเปล่าอ่ะพวก เอาหรือเปล่าล่ะครับ มาดิครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาแซบโดสแน่นอนครับ จัดไปดิครับ ตายแล้วเนี่ยตายแล้วเนี่ยโอเคสวยครับ โอเคครับ สวยงามครับ มาเละครับเละครับจังหวะนี้ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้อมล่างป้อมล่าง ห่วงล่างยังรอเราอยู่ มา ถอยไปก่อน นะครับ เรามาเฝ้าห่วงแถวนี้ดีกว่านะฮะ เอ้ายังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ยเอาได้หรือเปล่าอ่ะ โอ้โห skill มันรัวเหลือเกินครับ แต่ฝั่งเราก็ทำแต้มกันสบายอยู่นะ เขามาแค่ตรงนี้ตัวเดียวอ่ะน่าจะไม่พอนะครับ warp กับฐานมาพวกมากันก่อนโอเคเรารอนานเลยนะครับ นี่มันจะจบเกมแล้วเนี่ย โอ้โหตายช่วงท้ายเนี่ยนะ cooldown นานมากครับผม จัดไปครับ เฮ้ยมันทำแต้มรัวๆเลยว่ะ อย่าให้มันทำได้พวก เรียบร้อยแล้วนะ โอ้ยซินเดอเรตครับคิวกระจายฮะ
Wow.
คือ skill เขามันแบบ โจมตีแรงนะครับ โอเคเขาก็ไม่ได้นะฮะ ไป ถล่มมันหน่อย ถล่มมันหน่อย ตายไปดิ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใส่ cooldown นะ skill มันใช้ได้บ่อยนะครับแต่ว่าความแรงอาจจะลดลงมานิดนึงโอ้โห เฮ้ยนี่ผมได้ MVP เลยเหรอผมไป dunk เขางั้นน่ะ oh my god นี่อะไรกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดเลยนะครับจัดไปดิครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ Sylveon สายลด cooldown นะฮะคือเราใส่ item ไปทั้ง2ชิ้นนะมันจะลด cooldown ทั้ง skill ของเราแล้วก็อยู่ใน move ของเราด้วยนะครับทำให้สายนี้เนี่ยมันเป็นแบบใช้ skill ได้ถี่ๆมากนะครับศัตรูก็เข้าถึงตัวเรายากและก็สามารถไล่ฆ่าศัตรูได้ดีด้วยนะครับโอเคถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาเล่นกันต่อนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ